รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับที่จะเดินทางมาสถานลานบุญต่างๆนะวันนี้ผมสกลเดชนะครับ
ค่ะแล้วน้องจิ๊บนพเก้าสะพานบุญนะคะ
ครับวันนี้เราอยู่ที่วัดดอยสวรรค์เขาไก่เขี่ยนะตำบลวังแดงนะครับอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีสาระประโยชน์จะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะน้องจิ๊บนะ
ค่ะวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆทางพุทธศาสนานะคะมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ที่วัดดอยสวรรค์นะคะก็กำลังวันนี้นะคะมีงานพิธีแห่เป็ดนะคะแล้วก็ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งซึ่งมีผู้คนมากมายนะคะมาร่วมตักบาตรตลอดทางเลยนะคะจนกว่าจะถึงวัดค่ะ
ใช่ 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 ภายในวัดเนี่ยมีกิจกรรมมากมายนะครับโดยเฉพาะแห่บุญแห่ทานนะครับมากมายเลยนะน้องจิ๊บนะ
แห่เป็ด ใช่ค่ะวันนี้คือเป็นวันแห่เป็ดนะคะเป็นกิจกรรมที่หลวงพ่อเนี่ยท่านก็ได้ทำทุกปีค่ะแต่พอดี2 ปีที่แล้วนี่ไม่ได้จัดเพิ่งจะได้จัดเต็มๆก็ปีนี้นะคะเพราะว่าติดโควิดใช่มันเป็นสถานการณ์โควิดค่ะ
ใช่ ใช่ ครับสาธุชนคนใจบุญนะครับดูได้รับชมได้รับดูรายการวิถีธรรมวิถีไทยรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายก็เดี๋ยวติดตามผมกับน้องจิ๊บเข้าไปว่าภายในวัดนี้มีอะไรกันบ้างนะขอเชิญนะครับท่านผู้ชมนะครับใช่ไหมน้องจิ๊บนะ
ค่ะเดี๋ยวไปชมกิจกรรมภายในวัดกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ครับขอเชิญนะครับ ครับขอเชิญนะครับ
เจริญพร ญาติโยมสาธุชน ที่กำลังรับชม รายการวิถีธรรมวิถีไทย ในขณะนี้ วันนี้ที่วัดดอยสวรรค์เขาไก่เขี่ย ตั้งอยู่ที่ตำบลวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งอาตมาภาพพระครูประจักษ์กิตติคุณ หรือหลวงพ่อกลมเกลียวจักรวโร ก็ได้จัดให้มีงานประเพณีศาสตร์เดือน10หรือว่างานแห่เปรตประจำปี 2565 ซึ่งในวันนี้ก็ได้มีกิจกรรม ได้มีพระภิกษุสงฆ์สามเณรออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็มีญาติโยมมา ร่วมทำบุญตักบาตรมีขบวนแห่ รถบุษบก ขบวนแห่ เปรตสนรกอสุรกายเหล่าเทพพยดานางฟ้า ตลอดทั้งขบวนแห่การละเล่นประเพณีพื้นบ้านต่างๆนะซึ่ง ในการ จัดงานในปีนี้ ก็เป็นปีที่ 20 กว่าแล้วนิยมนะ แต่ว่าในการจัดงานนั้น ได้หยุดชะงักมา 2 ปีคือปีพ.ศ. 2563 กับพ.ศ. 2565 สำหรับผู้ที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา ถ้าหากว่าจะร่วมในบุญกฐิน ในวันที่ 23 ตุลาคมพุทธศักราช 2565 ที่จะถึงนี้นะโยมนะ กำหนดการก็ หลังออกพรรษาแล้วจะมีพระภิกษุสงฆ์พระธุดงค์ท่านเดินทางมาจากทั่วสารทิศทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางตะวันออกตะวันตกมาปักกลด ปฏิบัติธรรมเข้ากรรมฐานที่วัดดอยสวรรค์เขาไก่เขี่ย เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคมปีนี้ก็ ตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.9ของพวกเราชาวไทยของพวกเราทุกคนนะก็จะถือโอกาสทำบุญ นะปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านด้วยแล้วก็หลังจากจัดงานปฏิบัติธรรม โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาจะไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาก็จะเป็นวันปิยมหาราชนะก็จะถือโอกาสทำบุญใหญ่นั่นก็คืองานบุญกฐิน ญาติโยมสนใจอยากร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน แจ้งความจำนงมีจิตประสงค์ก็โทรศัพท์ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ มาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 065 450 1789 065 450 1789เอาละก็ขออนุโมทนาบุญญาติโยมผู้ชมผู้ฟังทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการ วิถีธรรมวิถีไทยขออำนวยอวยพรในทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมอยู่ในขณะนี้จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเป็นคนเปิดรับตลอดแบบน้ำไม่เต็มแก้วเสมอใช้ความคิดชีวิตจึงอยู่รอดและดีด้วยอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะ <laughs> จะบอกให้
และนี่คืออีกองค์หนึ่ง
พระอาจารย์ธรรมโชติ
เย้ยทั้งฟ้าท้าทั้งดินสิ้นยำเกรง หรือใคร
พระอาจารย์ธรรมโชติท่านสร้างคนไทยให้มีจิตใจรุกรบมาฟังความคิดของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันกันต่อว่าท่านเติมเต็มให้ชีวิตอย่างไรทุกวันนี้จึงนั่งอยู่ในใจผู้คนเสมอ
อยากประสบความสำเร็จในชีวิตให้อ่านประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตสัก100 คนอ่านหนังสือปรัชญาชีวิตคติพจน์นิทานสะเทือนใจสอนใจสอนให้ชีวิตดีขึ้น วิชาธรรมะ รวมแล้วหนังสือต้องอ่านอย่างน้อยให้ครบ 2,000 เล่ม 1 เล่ม 200 ถึง 300 หน้าเนี่ยต้องอ่าน
สมองจะบรรเจิด
ไม่ว่าจะเป็นพ่อรวยสอนลูกเทคนิคการ พูดคุย การเจรจาการค้าขายการเข้าสังคมต้องอ่านหมดเลยหนังสือพุทธทาสภิกขุ หนังสือวิทยาศาสตร์หนังสือทุกอย่างไม่รวมหนังสือดาราทะเลาะตีกันเลิกกันอันนี้ไม่เกี่ยว
เป็นคนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
หนังสือเกี่ยวกับเหล่านี้ถ้าคุณอ่านได้ครบ 2,000 เล่ม คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากที่สุดเลย
พระอาจารย์ธรรมโชติสู้กับข้าศึกสมัยกรุงศรีอยุธยาท้านานมาแล้ว สรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวเราส่วนกรรมเป็นองค์ประกอบกับร่างของเราขอรับ พระอาจารย์ธรรมโชติปัจจุบันยังรวบรวมสมาธิและจิตใจให้คนไทยสู้ต่อไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
แข่งเรือหรือว่าแข่งพาย แข่งได้ถ้าฝีพายเก่ง แข่งรักแข่งเด่นแข่งดี เต็มที่ถ้าไม่มีเจ๊งแข่งดีแข่งเด่นแข่งดัง แม้คนมีตังก็ยังพังคนเฮง นายพลหรือว่านายก ดวงตกยิ่งงกยิ่งเจ๊งสอสอหรือว่า
ข่าวดีๆกับพี่คำรณบอกกับพี่น้องทุกคนอาจารย์ไพโรจน์เอาจริงทำจริงวันนี้ท่านจึงมีทุกสิ่งดังความมุ่งมั่นและตั้งใจนะ <laughs> จะบอกให้ ตอนมาจากท้องทุ่งโดยแท้คนอยุธยาอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะ <laughs> จะบอกให้
ลูกไทย
ลูกทุ่ง
ทุ่ง
เสียงเพลงลูกทุ่งไม่หวาน หนุ่มพรานจึงลืม
ลูกทุ่งบ่งบอกถึง
ความเป็นไทย
ความเป็นไทย
อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันท่านเกิดที่จังหวัดอยุธยาในยุค 90 หรืออาจมากกว่านั้นนิดหน่อยเป็นยุคเฟื่องเลื่องลือและรุ่งโรจน์ของเพลงลูกทุ่งไทยพร้อมกลิ่นอายธรรมชาติ วันหนึ่งผมโผล่เข้ามาในห้องได้ยินเสียงอาจารย์เปิดเพลงลูกทุ่งซึ่งมันตรงกับความรู้สึกที่ผมเป็นและก็ใช้เพลงลูกทุ่งอยู่ในข่าวตลอดเวลานี่คืออีกส่วนในชีวิตจิตใจที่อาจารย์มีอยู่กับเพลงลูกทุ่งใช่หรือไม่ครับ
ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยเพราะลูกทุ่งเนี่ยมีเสน่ห์มากแล้วก็เกิดในยุคของเราคนอายุ50ขึ้นไปเนี่ยถือว่าจะชอบลูกทุ่งมาก40กลางๆจนถึง60ตอนนี้ชอบลูกทุ่งมากถ้าเด็กรุ่นนี้อายุสัก20ก็จะเป็นแรป ก็จะต่างกันแบบมันเป็นยุคของเรา
ครับ
มันจึงเพราะมาก
คนเกิดในท้องทุ่งแล้วจักไม่ชอบเพลงลูกทุ่งได้อย่างไร
เพลงลูกทุ่งเนี่ยถามว่าถ้าชอบเพลงอะไรเนี่ยตอบไม่ได้เลย แต่ละคนมีเอกลักษณ์ แล้วก็ไม่สามารถก๊อปปี้เลียนแบบกันได้ แต่ละคนมีเอกลักษณ์สุรพลสมบัติเจริญก็แบบหนึ่ง ไวยพจน์เพชรสุพรรณอีกแบบหนึ่งสายยันสัญญาอีกแบบหนึ่ง สอนเพชรสอนสุพรรณนี่สุดยอดนี่ก็หนึ่งในดวงใจคนไทยต้องมี
หัวใจลูก
ลูกทุ่ง
<laughs> สรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าเพลงลูกทุ่งไทยไม่มีคำว่าตายแม้ยุคสมัยจะแปรเปลี่ยนขอรับโอเคไหมฮะ
โอเคเพราะมาก
โดนใจด้วย
โดนใจมาก
ไอทหารยอยักษ์ทุกคนรู้จักและอ่านว่าทอไทยปัจจุบันบ้านเราเดี๋ยวนี้มีอะไรดีๆนะจะบอกให้ อยากเห็นบ้านเมืองเจริญ เมืองไทยเจริญ คำรณขอเชิญร่วมมือร่วมใจ
คำรณขอเชิญและร่วมมือร่วมใจ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอบอกทุกคนว่าลูกทุ่งคือความเป็นไทยลูกทุ่งคือวัฒนธรรมไทยถ้าขาดลูกทุ่งไปความเป็นไทยจะไม่สมบูรณ์นะ <laughs> จะบอกให้
อยากให้เมืองไทยแสนดี
อยากให้คนไทยแสนดี
ทุกคนต้องมีระเบียบวินัย
ท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทางทบ5นะครับเวลา 5:30 น.นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่กับพระครูปทุมวราภิรักษ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดแห่งวัดหนองบัวขอนแห่งนี้ตำบลปากพลีอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะซึ่งท่านกำลังสร้างอุโบสถหลังใหม่ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะ เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากนะแต่ว่า วัดแห่งนี้เป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและสาธุชนคนใจบุญร่วมด้วยช่วยกันสร้างนะครับเอาละครับเดี๋ยวกราบถามพระคุณเจ้าว่ามีอะไรที่หลวงพ่อจะบอกในงานบุญงานกฐินด้วยนะครับสาธุ
เจริญพรนะโยม ที่นี่วัดหนองบัวขอนตำบลปากพลีอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ขณะนี้ อาตมาภาพ ได้ดำเนินการสร้างอุโบสถ ริเริ่มมาตั้งแต่ 2556 เป็นต้นมา ขณะนี้ อุโบสถ ก็ยังไม่เสร็จ สำเร็จลุล่วงไป จึงขออนุโมทนาบุญ สาธุชนคนใจบุญทุกท่านได้ร่วมกันอนุโมทนาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างอุโบสถของวัดหนองบัวขอนนี้ ให้สำเร็จลุล่วงต่อไป เพื่อ เป็นวัตถุถาวรของบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไป มันเป็นเวลานานแล้ว ก็ว่า อยากจะให้เสร็จสำเร็จลุล่วงขณะนี้ มันยังเป็นวัด ประเภทสองอยู่ ยังไม่ใช่วัด โดยสมบูรณ์ เนื่องจากว่าอุโบสถ ยังไม่ได้ ผูกพัทธสีมา จึง อยาก เรียนเชิญ สาธุชนคนใจบุญ ที่มีจิตศรัทธา เข้าร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้างอุโบสถนี้ให้สำเร็จลุล่วงต่อไป แล้วก็ ในปีนี้ ถ้าญาติโยม อยากจะร่วม ในบุญ ทอดกฐินประจำปีของวัดหนองบัวขอน วันนี้มีกำหนดการ คือวันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 เป็นวัน ทอดผ้ากฐิน ประจำปีของวัดหนองบัวขอน ก็ขอให้ญาติโยมที่ได้ทราบข่าว ถ้าอยากจะมาร่วมอนุโมทนาก็ เชิญชวน มาร่วมกัน หรือ อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างโบสถ์ หลังนี้ ก็ ขอให้ติดต่อมาทาง คณะ วัด หรือว่าอาตมาภาพ ใน เบอร์โทรศัพท์ ที่มีอยู่ใน การประชาสัมพันธ์ แล้วก็ขอให้ ญาติโยมถ้าไม่มีเวลามาจะร่วมบุญร่วมกุศลนั้น ก็ ขอให้โอน ปัจจัย เข้ามายังบัญชี ที่มีหมายเลข ทางประชาสัมพันธ์จะได้บอกให้ท่านทราบโดยทั่วกัน ฉะนั้นจึงขอเจริญพร ทุกท่าน ที่มีจิตศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ทั่วกันทุกท่านสิ่งใดพึงปรารถนา สิ่งนั้นขอให้ได้มาสมความตั้งใจ ขอให้ท่านพ้นจากโรคาพาธทั้งปวง สิ่งใดที่ไม่พึงปรารถนาสิ่งนั้นก็อย่าได้มารบกวน และก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและอายุมั่นขวัญยืนตลอดกาลนานเทอญ
สนับสนุนโดยผ้าอ้อมผู้ใหญ่เตียงผู้ป่วยนิสุกิเมดิคอล กล้อง IP NWP Has เครื่องย่อยขยะเศษอาหารให้เป็นปุ๋ยใน 24 ชั่วโมง
ในเรื่องของ การศึกษาของเทศบาลตำบลนาดีนะครับ ในพื้นที่ของตำบลนาดีมีโรงเรียนทั้งหมด4โรงเรียน นะครับเป็นโรงเรียน วัดบางปิ้งโรงเรียนเทพนรรัตน์โรงเรียนบ้านบางปิ้ง และโรงเรียนเทศบาลนาดี นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนหลัก ของตำบลนาดีทุกโรงเรียนนะครับเราต้อง ดูแลเรื่องการพัฒนาศักยภาพคน นะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่และตอนนี้นะครับโรงเรียนในพื้นที่เรามีดีคือมีการเรียน2ภาษา นะครับมีเรียนทั้งภาษาไทย นะครับมีภาษาต่างด้าวซึ่งในพื้นที่ของตำบลนาดีมี ผู้ใช้แรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนมาก นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่คนตำบลนาดีต้องรู้ภาษาต่างด้าว นี่คือเป็นส่วนสำคัญ ที่เราจะพัฒนาศักยภาพ ของคนตำบลนาดีในเรื่องการเรียน นะครับการให้ความรู้และประสบการณ์ชีวิตนะครับนี่คือปัจจัยสำคัญที่นาดีต้องพัฒนา นะครับเรื่องศักยภาพของคน ความจำเป็นของ การมีโรงเรียนหรือมีครูที่ดี นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับโรงเรียนของเทศบาลนาดี นะครับมีครูสอนภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเป็นครูต่างชาติ เรามี คุณภาพในการศึกษาเป็นหลักครับในการเรียนรู้ของนักเรียน ต้องใช้การเรียนรู้ที่มีคุณภาพ คนในพื้นที่ จะสร้างสรรค์ คุณภาพได้มากขึ้นต่อเมื่อนะครับมีการสนับสนุนเรื่องการศึกษาที่ดีของคนตำบลนาดีครับ
สนับสนุนโดย บ้านลลิสา ศูนย์ดูแลฟื้นฟู ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองและผู้สูงอายุ คอยรอนดี้ ร้านสะดวกซัก 24 ชั่วโมง กอล์ฟ ออโต้คาร์ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า EV Rider
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฉลิมฉลอง 238 ปีจังหวัดศรีสะเกษเฮือนดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกัน บ้านนี้เป็นบ้านหลังที่ 77 ค่ะที่ เทศบาลของเราได้เข้ามาดูแล
ครับเทศบาลแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านพร้อมกรรมการหมู่บ้านใช้แรงงานทางเทศบาลจัดหาอุปกรณ์มาเพื่อที่จะร่วมด้วยช่วยกันคนที่ยากไร้แล้วก็บ้านไม่น่าอยู่เราก็แก้ไขปรับปรุงให้ ทุกๆหมู่บ้านหมู่บ้านละ3หลัง2หลังบางหมู่บ้านเราไม่ได้สร้างให้ทั้งหมดอย่างนี้เราดูแล้วก็เราก็ซ่อมปรับปรุงให้
ปรับปรุงให้อยู่ได้อาศัย
ให้อยู่ได้ให้สะดวกให้ปลอดภัยแล้วก็ดูแลเรื่องสุขาภิบาล ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อยู่ตามอัตภาพแต่คุณภาพชีวิตก็คือได้บ้านได้ที่อยู่
ตอนแรกเห็นอยู่ หลังผุพังมันก็ใจห่อเหี่ยวเนาะไม่สบายใจเห็นคนเฒ่าคนแก่อยู่คนเดียวด้วย พอมีบ้านหลังใหม่เข้ามาปุ๊บ ก็ดีใจชื่นใจกับคนแก่เขา
เนี่ยค่ะจากบ้านผุๆพังๆก็กลายเป็นบ้านที่โครงสร้างถาวรแล้วก็อยู่อาศัยสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัย อาจจะอยู่กันแบบธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเนี่ยค่ะก็ได้การที่เทศบาลเราเข้ามาดูแลกับทุกภาคส่วน อันนี้เป็นหลังที่ 81 นะคะท่านผู้ชมเจ้าขามีห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำข้างหลังห้องครัว
ค่ะ
มีห้องนอน ก็ดีกว่าที่เขาอยู่ตามสภาพ
ตามเพิงนะแต่เนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยค่ะความเป็นอยู่ของวิถีชนบท แต่ว่าพอได้อาคารที่มาตรฐาน น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกที่ จานแสนชัยแห่งเนี้ย
พี่น้องชาวบ้านพะวรได้มาชำระค่ามิเตอร์น้ำประปาภูมิภาค
3,600 บาท เป็นค่า มิเตอร์
ค่ะ ค่ามิเตอร์ค่าติดตั้งมิเตอร์ของเราค่ะ
เจ้าหน้าที่ของการประปาส่วนภูมิภาคก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากมาบริการให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ใกล้ไกลไม่สำคัญแต่ขอให้บริการประชาชนถึงที่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยม
เอาตรงนี้ค่ะสถานที่เทศบาลเก่าเนี่ยเป็นโรงเรียนอนุบาลให้กับ เยาวชนลูกหลานของคนตำบลจานแสนชัยค่ะ หลับยังมีความสุขนะคะนี่แหละครับเวลานอนก็นอนด้วยเสียงเพลงเบาๆ
ที่รถตู้ของสำนักงานไปรับนะคะคือท่านบริการทั้งรถตู้รับส่งเด็กด้วยค่ะ
ที่นอนนะคะที่ท่านเห็นนะคะทางเทศบาลเป็นคนจัดหาที่นอนให้
ไม่ได้เดือดร้อนเป็น
ค่ะแล้วซักแล้วก็คุณครูเป็นคนซักให้
นะ
ค่ะมีเสื้อกันเปื้อนให้ด้วย
นะ
ค่ะ
คือรอยยิ้มของผู้ที่เป็นคุณครูลองว่ามีความอบอ้อมอารีมีใจเมตตาแล้วบุตรหลานของท่านก็มีความสุข ทุกที่ทำได้อย่างนี้นะคะ คุณภาพชีวิตของเยาวชน คนสูงวัยอย่างดิฉันเนี่ยก็ได้รับอนุเคราะห์และที่สำคัญบ้านช่องก็มีให้อยู่ ถ้าทรุดโทรมก็ไปซ่อม ถ้าไม่มีผุพังเราก็สร้างให้ค่ะ นี่น่ารักมากขอบคุณคุณครูค่ะ น่ารักมาก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้ เรามีหลากหลายสาระที่น่าสนใจมาฝากกับคุณผู้ชมค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของกิจกรรมการท่องเที่ยว แต่เรื่องของการเดินทางก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าในหลากหลายพื้นที่น้ำหลากแล้วก็น้ำท่วม มีปริมาณฝนเป็นจำนวนมาก ระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้เราไปติดตามรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานี และหน่วยงานองค์กรปกครองท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง ขอเชิญร่วมงานบุญประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาว เนื่องในเทศกาลออกพรรษา ซึ่งถือเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่เก่าแก่และสำคัญอย่างยิ่งของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี วัดและชาวบ้านในชุมชนต่างๆ จะช่วยกันจัดเตรียมตกแต่งเรือพนมพระทางบก และเรือพนมพระทางน้ำรวมแล้วกว่า 100 ลำ หรือ100 วัด ร่วมขบวนแห่สมโภชในวันแรม1ค่ำเดือน 11 พร้อมตกแต่งพุ่มผ้าป่าหน้าบ้านทุกหน่วยงานทุกบ้านเรือน สามารถทำบุญร้อยวัดได้ภายในวันเดียว หรือเรียกว่าไหว้พระร้อยวัดมหัศจรรย์วันเดียว ระหว่างวันที่ 10-15 ตุลาคมนี้บริเวณริมแม่น้ำตาปี
งานชักพระประเพณีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะเรียกว่าสายบุญนะคะเจอกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนอกนั้นมาเที่ยวงานชักพระแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่จะไม่พลาดในเรื่องของเขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานความงดงามของธรรมชาติไปแล้วจะต้องไปอีกนะคะนี่คือความงดงามสร้างสรรค์ของสุราษฎร์ทีเดียวค่ะ
เที่ยวแบบใหม่มีแต่เรื่องให้ Amazing กลัวแดดแรงๆ แต่คลื่นก็แรงด้วยนี่ ช่วยดูแลธรรมชาติ แค่ดูแลกันและกันเพิ่มขึ้นอีกนิด ก็ใกล้ชิดความสุขได้ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
กรมประชาสัมพันธ์ปล่อยขบวนรถคาราวานนิทรรศการเอเปก 2022 สัญจร เอเปกพร้อมไทยพร้อม กระจายสู่ทุกภูมิภาคครอบคลุม 76 จังหวัดทั่วไทย เชิญชวนคนไทยร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี โดยมีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานปล่อยขบวนคาราวาน ซึ่งในปี 2565 ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ถือเป็นโอกาสในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศ เพื่อรองรับการฟื้นฟูและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยผ่านการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์การถ่ายทอดเทคโนโลยีรวมไปถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วย
เอเปกสัญจรเนี่ยเพื่อให้คนไทยทุกส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมรวมทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเชื่อมโยงมิตินี้เพื่อแสดงถึงศักยภาพในการที่รองรับนักท่องเที่ยวเรียนเชิญพี่น้องคนไทยร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเรามีโอกาสที่ประเทศของเราจะได้แสดงศักยภาพของประเทศของเราสู่สายตาชาวโลกเพราะฉะนั้นพวกเราจะเป็นเจ้าภาพที่ดีครับ
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าร่วมกับสมาคมดิจิทัลคอนเทนต์ไทยหรือ DCAT และเครือข่ายพันธมิตรดำเนินการสำรวจข้อมูลและประเมินสถานภาพอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ประจำปี 2564 และคาดการณ์แนวโน้ม 3 ปี ระบุภาพรวมอุตสาหกรรมขยายตัว 7% มีมูลค่าอยู่ที่ 42,065 ล้านบาท โดยได้รับแรงขับเคลื่อนสำคัญจากอุตสาหกรรมเกมที่เติบโตอย่างมาก พร้อมคาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ไทยทั้งระบบจะขยายตัวต่อเนื่องถึงปี 2567 โดยมูลค่าอุตสาหกรรม 62,435 ล้านบาท
คือใช้ตัวเครื่องมือ ดิจิทัลในการ พัฒนาแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญนะคะมีโอกาสที่จะสร้างทั้งงานนะคะแล้วก็มีรายได้เข้ามาในระบบเศรษฐกิจนะคะในหลากหลายประเทศก็มองว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมดิจิทัลค่ะดิฉันว่าคนไทยเก่งเรื่องการผลิตอยู่แล้วมีการตลาดที่สามารถที่จะไปขายอย่างประเทศอื่นๆด้วยเนี่ยคือสิ่งที่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญ
เมื่อเร็วๆนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดำเนินโครงการพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะเพื่อตอบโจทย์ภาคการผลิตพัฒนาประเทศจากกำลังทรัพยากรบุคคลสู่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ
สิ่งอย่างหนึ่งเราวางเป้าหมายว่าแน่นอนคือการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืน ก็คิดว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการนำร่องที่ถือว่าเป็นตัวเร่งให้มหาวิทยาลัยพลิกโฉมอย่างรวดเร็ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการพัฒนาต่อไปในอนาคตจะต้องอาศัยกำลังของมหาวิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่เพื่อให้ก้าวสู่การพัฒนาทางด้าน BCG ตามนโยบายของกระทรวงอวค่ะ
สหภาพยุโรปและกระทรวงเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีร่วมจัดพิธีปิดโครงการส่งเสริมการใช้เศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อจัดการปัญหาขยะทะเลร่วมเดินหน้าสู่อนาคตไร้ขยะพลาสติกรับฟังการสรุปผลและการถอดบทเรียนการดำเนินงานโครงการซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปี 2562 ร่วมกับประเทศภาคีในแถบภูมิภาคเอเชียสร้างแรงบันดาลใจและการตระหนักรู้การลดขยะทั้งบนบกและทะเลสร้างการรับรู้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์กว่า 5 ล้านคน
This is a global problem, and so we must work together. The European Union is itself very advanced in thinking and acting on this question, and we have used the opportunity of working together to share our approaches, to share our experience with the countries.
I have to say that it was a real challenge, the project for 6 more months, to have this time to consolidate the project results. So yes, the answer is yes, we are very satisfied with the results.
สมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยร่วมกับบันเทิงทีวีและมหานครข่าวโดยการสนับสนุนของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนและมิสเตอร์โยฮันนิสโฟฮิสจัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศคนดีจิตอาสาครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 และพิธีมอบรางวัลสุดยอดเกียรติยศตำรวจไทยประจำปี 2564 ถึง 2565 โดยปีนี้นายชยุทธเมธาวิทิตชัยประธานชมรมผู้สื่อข่าวและกัลยาณมิตรกลุ่มจริงใจสายบุญรับรางวัลพิเศษสาขานักข่าวจิตอาสา
ยินดีนะครับที่ได้มามอบรางวัลให้กับสุดยอดเกียรติยศตำรวจไทย ซึ่งก็ทุกคนที่ได้รับรางวัลก็เป็นที่ยอมรับนะครับว่าทำหน้าที่ในการช่วยเหลือสังคมนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งมานะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีก็อยากสนับสนุนต่อนะก็จะพยายามสานต่องานซึ่งดีๆของท่านผบ.ตร.คิดอยู่แล้วนะครับว่าอยากจะทำโครงการทำดีให้รางวัลส่งเสริมขวัญกำลังใจให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจและก็ประชาชนที่ช่วยเหลืองานตำรวจเพื่อให้เกิดแรงผลักดันให้ทำให้มีคนอยากทำความดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
สุดสัปดาห์ในเครืออมรินทร์กรุ๊ปจัดงานมอบรางวัลสุดสัปดาห์ Beauty Award 2022 ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 เพื่อมอบรางวัลให้แก่สุดยอด beauty item และคลินิกความงามที่สุดแห่งปี 2022 ปีนี้มี 6 หมวดความงาม 87 แบรนด์ที่ได้รับรางวัล แต่ละแบรนด์มีความโดดเด่นและน่าสนใจสำหรับคนที่รักในการดูแลตัวเอง ไม่มีกรอบแต่ชัดเจนในตัวตน โดยมีคณะกรรมการจากหลากหลายวงการ และกูรูบิวตี้ชื่อดังร่วมตัดสิน คัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนถึงความเป็นคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง
ปีนี้นะคะสุดสัปดาห์ Beauty Award จัดขึ้นเป็นปีที่ 8 แล้วค่ะ ก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีทั้งจากผลิตภัณฑ์แบรนด์ต่างๆ แล้วก็คลินิกความงามทั่วประเทศไทยค่ะ ปลายปีนี้ก็จะมีอีกไฮไลท์หนึ่งเป็นการกลับมาของการโหวตในวงการบันเทิงของสุดสัปดาห์ก็คือสุดสัปดาห์ Y Award 2022 นะคะ รวมทุกๆ cat ของสายวายเลยนะคะ ก็อยากจะให้ร่วมสนุกกันไปโหวตได้ที่เว็บไซต์สุดสัปดาห์ .com แล้วเราก็จะมีงานมอบรางวัลในช่วงปลายปีด้วยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ
สาระต่างๆที่มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมได้บ้างนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ รายการวิถีธรรมวิถีไทย วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนและอย่าลืมติดตามรับชมกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 แล้วรับชมพร้อมกันอีก 177 ประเทศทั่วโลก วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ